ด่วนจับตาอิทธิพลของว่าที่พายุไซโคลนจัดฝนกระหน่ำไทยพื้นที่สีแดงเฝ้าระวังและอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุด ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับพี่น้องมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อนะครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ ยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังและก็จับตาเป็นพิเศษครับพี่น้องสำหรับฝนหนักบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยจากหลากหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นมรสุมแรงขึ้นจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่มีโอกาสจะทวีกำลังเป็นถึงระดับพายุไซโคลน ทางด้านทะเลอันดามันนะครับ และก็นอกจากนั้นครับก็มีแนวร่องฝนหรือว่าแนวร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบนครับ ก็เรียกได้ว่าประเทศไทยนะครับในห่วงเวลานี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ในหลายพื้นที่นะครับเป็นแบบชุกๆหนักๆตกสะสมได้ครับและก็เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ย้ำกันอีกครั้งครับพื้นที่สีแดงนะครับในช่วงวันสองวันนี้ ยังคงเป็นทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากนะครับ ส่วนทางด้านภาคอีสานครับบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นครับบริเวณภาคกลางครับทางด้านจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรี แล้วก็ตามแนวชายแดนประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่านะครับส่วนบริเวณภาคตะวันออกก็ทางด้านจันทบุรีตราดครับพื้นที่ชายทะเลเป็นหลักครับ ภาคใต้ครับเน้นทางด้านอันดามันนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับ ย้ำอีกครั้งนะครับในช่วงวันนี้ครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ครับพื้นที่ดังกล่าวนี้ เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนหนักที่สุดนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่รับมรสุมเต็มๆครับพี่น้องบวกกับแนวร่องมรสุมพาดผ่านครับ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมนะครับยังคงมีฝนตกชุกตกหนักได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าในห่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่ ว่าที่พายุไซโคลนครับเริ่มที่จะขึ้นฝั่งทางด้านของบังคลาเทศนะครับ รวมถึงทางด้านประเทศพม่าครับพี่น้องดังนั้นประเทศไทยของเราพื้นที่ใกล้ๆกับพื้นที่ดังกล่าวนี้ ก็ยังคงเสี่ยงหนักเสี่ยงฝนชุกฝนตกสะสมอยู่ดีนะครับ ส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างนะครับเอาไว้ใกล้ๆวันที่พายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับเราค่อยมาพูดถึงกันอีกครั้งครับ ส่วนข้อมูลในวันนี้ครับเราก็มาเฝ้าระวังครับฝนในชุดวันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก่อนครับพี่น้อง ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมตัวรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบพฤษภาคมครับพี่น้อง โดยในวันนี้ครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับได้พัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังที่แรงขึ้นครับ ส่วนพื้นที่ใดที่ยังไม่มีฝนนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมายังคงมีลุ้นอีกครับพี่น้องจนถึงช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในส่วนของปัจจัยฝนในชุดนี้ครับลุ้นกันต่อยาวๆครับพี่น้องในช่วงบ่ายค่ำนี้ครับ ประกอบกับมีแนวร่องมรสุมครับกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ โดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนครับ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรทะเลอันดามันตอนล่างทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ สำหรับในช่วงวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบพฤษภาคมครับหลายพื้นที่ของประเทศไทยฝนจะลดลงครับแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่ง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณภาคเหนือโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกนะครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนบนครับ และนอกจากนั้นครับในห้วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ว่าที่พายุไซโคลนนั้นเริ่มที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับสำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและก็ทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนทางด้านอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ สำหรับในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบพฤษภาคมนี้ครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับเป็นพายุไซโคลนได้ และก็คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งทางด้านบังคลาเทศต่อไปนะครับนี่แหละครับในช่วงเวลานี้เราจะมาจับตาดูพายุกันอีกครั้งครับพี่น้อง ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องในการเตรียมตัวรับมือฝนนะครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางฝนในวันนี้ครับยี่สิบห้าพฤษภาคมครับ โดยในวันนี้ครับการกระจายของฝนก็ยังคงคล้ายกับเมื่อวานครับมีโอกาสกระจายได้ทั่วทั้งประเทศครับบริเวณพื้นที่ตอนบนทั้งสี่ภาคยังคงมีโอกาสลุ้นฝนชุกหนักส่วนบริเวณภาคใต้ครับยังคงเน้นทางด้านตะวันตกเป็นหลัก บวกกับคลื่นลมก็จะค่อนข้างแรงนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ครับพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนในหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดเลยหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคาม ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ วันนี้ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นฝนกระจายได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับแต่ก็มีโอกาสลุ้นได้บางพื้นที่บางแห่งนะครับเน้นในช่วงบ่ายค่ำเป็นหลักนะครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้บริเวณภาคกลางยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ค่อนข้างมากครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ แจ้งเตือนนะครับมีโอกาสเจอฝนหนักทางด้านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและก็สมุทรสาครครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับ อยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ระวังฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้อยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็มีลุ้นครับบริเวณจังหวัด เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับ ในวันนี้ครับยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ค่อนข้างหนักนะครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัด ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดได้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ